เฮ้ยมึงพูดกันเองเหอะ
ใกล้ๆกัน
ลูกหลับนอน
เข้าใกล้ๆกันมา พวงเดียวเลยมา
น้ำนมจากอก
มานี่
อ่ะสามสี่
พี่ไม้ใกล้
อาหารของความอาทร
แต่เข้ามา
แม่พร่ำเตือน พร่ำสอน
มุมนู้นดีกว่าไหม
ไม่เรียกไอ้ลูกมัน
สอนหนังสื
ได้นะของอ่ะ
ไม่ใช่ของเขา
อ
นะ
ของเอาเลยปะ
จุกไป
ให้
ทีหลัง
เรียกไอ้ลูก
เจ้า
ทีหลัง
มันด้วยไป
เป็น
เรียกลูก
ไม่
ไหว้พี่
มา
ต้องยังไม่ได้ไหว้
ของ
ไม่
แม่มัน
ให้เจ้ามี
ไม่ได้ไหว้มัน
มี
พลัง ให้เจ้าเป็น
ไปเสี่ยงมันทำไมแล้วไอ้ลูกมัน
ความหวังของแม่ต่อไป
เรื่องในวันแม่นะพี่เป็นพี่คนโต ก็พาน้องๆมา กราบขอขมาคุณแม่
ใช่ เพียงอิ่มท้อ
ที่แต่ละคนตั้งแต่เด็กนะครับพวกเราล่วงเกิน
งที่ลูกร่ำร้อง
คุณแม่ ดื้อมั่ง สร้างความ
ต้องการ
ไม่สบายอกไม่สบายใจให้กับคุณแม่นะครับ
ให้อุ่น อุ่นไอ
เราทุกคนต้องเคยทำนะครับ เรื่องพวกนี้ วันนี้เรามีโอกาส คุณแม่เรายังอยู่นะครับ
ขอน้ำนมอุ่น
เราก็เลยขอกราบขอขมาแล้วก็
จาก ให้ลูกดื่มกิน
ให้ท่าน ให้พรพวกเรานะครับ พวกเราจะได้มีความสุขความเจริญนะครับ ทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมอบดอกไม้ แล้วพวกเราก็ก้มกราบเท้าแม่กันนะครับ แล้วก็รับพรจากท่าน ใครมีของที่จะให้ ก็ให้ต่อหลังจากนี้ไปนะครับ
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อม
เอาอวยพร
อ้าวพูดดิอโหสิกรรม
โยงกัน
อวยพร
อโหสิกรรมด้วยลูกที่ได้ล่วงเกินลูกลูก
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
แม่ก็เอาพวงมาลัยไป
ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกลำร้องเพราะต้องการ
ให้หนูกลับ
นภัสสอนกอดแม่หน่อยดี
ให้อุ่น
นภัสสอน
เออนภัสสอนกอดแม่ให้ดูหน่อยดิ
กอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อย
อุ่นละมุน ขอน้ำนม
เฮ้ยถ่ายคนหัวเราะด้วย ถ่ายคนหัวเราะเขาด้วยเนี่ย
ลูกดื่ม
ถ่ายแล้ว
ถ่ายคนหัวเราะเขาด้วย
เนี่ย
ต่อไป
บิ๊กซีไหว้แม่ยัง
กิ๊บนั่ง
ต่อไปครับ
บิ๊กซีถือ
นู่นพ่อก่อน
พ่อเขาไม่ใช่วันพ่อ
อ๋อรอวันพ่อทีเดียว
อย่าดื้อเชียวนะ
ต่อไปครับเป็น
เฮ้ยดูถามด้วยเดี๋ยวมันทำหก
ตลกขั้นรายการครับ
เฮ้ยแม็กดูด้วยเดี๋ยวมันทำหก
อะไร
บิ๊กซี
เนี่ย
เขาไม่ใช่ของบิ๊กซีเขา
เอาอย่างที่ครูบอกอะพี่ซีครูบอกว่าไง
ของคอแม่เลยนะ
ครูบอกว่าไงเนี่ยเอาให้แม่ให้แม่
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งดีๆนั่งเหมือนไหว้พระเหมือนเราไปทำบุญที่วัดอ่ะ
ไหว้เท้ากราบเท้าแม่กราบเท้าไม่ต้องมากราบตักก็พอแล้ว
นู่นหันหน้ามานู้น เอานี่ให้แม่ให้เสร็จแล้วก็กราบแม่
ตลกขั้นรายการแล้วเนี่ย กล้องพร้อม
ดื้อนะรู้ไหม
กราบแม่
เฮ้ยสามทีกับสามที
กอดแม่ด้วยดิ
กอดแม่กอดแม่กอดแม่
แม่ด้วย
ร้องเพลงด้วย
กอดแม่ด้วยดิ
กอดแม่เหมือนที่มึงกอด
ไหนร้องเพลงนี้
เหมือนมึงถอดแฟนกลับเมื่อวานเนี่ย
ไหนร้องเพลงให้ฟังนี้ ร้องได้เปล่า
ศอกศอกไว้ศอกศอก
บิวบิว
ศอกไว้ศอก
จะดูพี่สมศักดิ์เพียวๆซะหน่อย
ครับต้องขอขอบคุณR-Lue Phulangk Channel นะครับ พิธีการเราก็เรียบร้อยแล้วครับ รับพรเรียบร้อย
ไปแล้วนะ
พี่เหรอพี่เหรอ ไม่รู้มันจะขำอะไรบ้าง